ฮะพี่สุรชัยชื่อช่องพี่เขาชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้มันสตาร์ทเลยมันแตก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  ใช่
ไหนอ่ะ
คือที่แกต้องการใช่สามต้นนี่แหละคือแกต้องการให้ดูความเปลี่ยนแปลงว่า
นี่เหรอพี่เขาให้ฉีด นี่เหรอ อ๋อ
ยอดมะกรูดขนาดนี้ แล้วเขาจะคายใบไหม
อ
อืม
ใบเขาด่างใบเขาใหม่หมดเลยเนี่ย
ืม
อืมสามต้นนี่
อันนี้คือเจ้าของเขาต้องการให้เราดูแลว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมยอดมันกูดหมดแล้ว
อืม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 
เขาก็พร้อมที่จะติดลูกแล้วแต่ต้นเขาไม่สมบูรณ์
อืมอืมอืม
นี่คือการตัดกอ
อันนี้เราขึ้นมาก็จะไม่โดนอันนี้เหรอนี่ โอ้ข่อยกับเมื่อยนะเจ้าเนาะ
แต่มันไม่บิดนี้ มันจะต้องหาแสง
ชื่อบ่าวแอด พี่ตุ้ยเขารู้จักไหม
บ่าวแอ่
บ่าวแอดบ่าวแอด
ครับ
ช่องเขาชื่อบ่าวแอดเลยใช่ไหมพี่
ทำไมไม่ถ่ายรูปไว้ล่ะเนี่ย
โอ้นั่นดิโอ้ลืม
เพราะว่า ตอนตอนฉีดเป็นแบบนี้
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายเลย
เออพี่นาไม่บอกหนูก็ลืมมันเนี่ย
ตอนฉีดมันเป็นใบอีด่างเอแบบนี้แต่ว่าหลังหลังฉีดแล้วค่อยไปถ่าย
จากหนูรู้จักเขาหรือเปล่านะพี่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้นะคะ เรามาฉีดอัมโกรนะคะอะมิโนโปรตีนสารนะคะ มีประสิทธิภาพบำรุงพืชให้กับต้นมะละกอที่เขาเป็นใบหงิกใบงอนะคะ วันนี้เนาะเรามาดูกันนะคะ วันนี้คือฉีดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะคะ เราอีกห้าวันนะคะ เราจะมาฉีดให้อีกนะคะ
เรื่องมาแต่ผมเนี่ย จะขาดเข้าเสาต่อลงมาล่างต้อง
เสาต่อมันไม่ไม่แพงหรอกนะ
มันเลย
ต้นมันจะ
ต้นละร้อยกว่าบาทนะแค่แค่สี่ศอกใช่ไหมสามศอกสี่ศอกเออขาดอะไรก็เนี่ย
ไป
หน้าต่างอะไรก็มีหมดแล้ว หน้าต่างประตูมีหมด
เดี๋ยวเราจะ ไปที่บ้านนะคะ
นี่ อุปกรณ์พี่เงินนี่ไม่ได้มาเก็บ
อืม คนนี้พี่นาเขาบอกว่าเขาจะ เลี้ยงข้าวนะคะ พี่นาหมวกพี่ น้องบ่าวแอดอยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อ
พี่รู้จักใช่ไหม
รู้รู้รู้
พี่เขาเป็นอะไรคะ พี่เขาเป็นอะไรคะพี่
บ่าวแอดหรือบ่าวแอ
พี่สุรชัยบ่าวแอดบ่าวแอดอยู่ร้อยเอ็ด
บ่าวแอดเลยใช่ไหม
ใช่
เกิดอะไรขึ้นพี่
เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรคะพี่ อุบัติเหตุหรือว่าป่วยพี่ พี่เขาตุยแล้ว
โอ้ย
อืมเช้านี้รู้ข่าวน้องบ่าวแอดนะคะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยเด้อ อ๋อบ่าวแอดรู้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 
ใจหายหมดเลย
บ่าวแอดรู้อยู่ แสดงความเสียใจกับญาติเขาด้วยเนาะ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ พี่นาเขาถามว่าปูนขาวขายถุงเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะไปถามเจ้าของเขาก่อน
เออ
เนี่ยดูวิวสิพี่สุรชัยดูวิวดิ
ป่วย ป่วยมาหลายวันแล้ว อ๋อ อืม ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะเนาะคนเราเนาะดีๆก็อย่างนี้แหละค่ะ ชีวิตคนเราเนาะเราไม่รู้จริงๆเลยนะว่าว่าเราจะไปตอนไหนเวลาไหนเนาะ
นี่แหละพี่ที่น้องเลือกใช้ใช้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปลอดสารก็เพราะเรื่องนี้แหละ น้องไม่อยากให้คนในหมู่บ้านหรือคนที่รู้จักเรา ได้กินของที่มีสารนะครับมีสารคือเราใช้แต่ของปลอดสารอย่างเดียว ที่ความสำคัญ จากที่ถือใช้โยที่อยากกินยาที่นา อำเภอพุทธะ มาใกล้ นี่ดูวิว ดูวิวอ่าน้ำตกน้ำตกน้ำตกโคราช
เออทำไมมันได้มงกุฎนะพี่ ทำไมมันขึ้นน่ะ ฮะ ทำไมช่องมันขึ้นมงกุฎ
แต่ว่าเขาทำมาใหม่ของยูทูบ
เออ ได้มงกุฎด้วยนะคะ
โอ้ ได้นอนกาแดงนอนกาแดง
พี่สุรชัยเมื่อไหร่เราจะได้กินทานข้าวด้วยกันฮะ
ใช่ใช่ ใช่พี่เขาดูนั่งทำหนอกขาน้ำไหล
โอ้ถ้านั่งนั่งช้างหนอขาตรงน้ำตกพอดีเลยนะคะ
แค่หนอกขาน้ำไหลสบายสบายมีดอกเครื่องน้ำประปาเข้ามา
เห็นไหมชีวิตวิถีชนบทนะคะเนี่ยเขามาอยู่นากันหมดแล้วเนี่ย
นี่เขาเอาผักกระเฉดมาปล่อย ต่อไปก็จะเก็บผักกระเฉดขาย
อืมเอาพักกระเฉดมาปล่อยแล้ว เนี่ยค่ะ คือคลองนะคะ ที่เขาเอ่อเอาน้ำลงไปทำนู้นเพราะช่วงนี้น้ำเยอะอยู่นะคะ พี่สุรชัย ฝนตกปล่อยๆนะคะฝนตกปล่อยๆดูท้องฟ้าไม่เปิดเลยวันนี้นะคะ ท้องฟ้าไม่เปิดเลย วันนี้เราก็ได้มาดูแลสวนทุเรียนให้กับพี่นานะคะเนาะแล้วมีหลาย ๆ อย่างเลยมีทั้ง สวนทุเรียนที่ก็มีต้นลำไยนะคะ มงกุฎ จะได้สามคนแรกที่เข้ามา ว้าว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  ใครหนอ
อ๋อได้แค่แค่สามคนแรกใช่ไหมพี่
ใครหนอจะเข้ามาคนที่สองคนที่สามหนอ ใครหนอ ใครหนอ